เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเซตสกิลคอมโบสุดโหด สุดโกง สุดพลิ้วนะครับ ซึ่งเซตสกิลคอมโบที่ผมจะมาเล่นในคลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับปืนลูกซองนะครับคนดูซึ่งผมจะมาเล่นปืนซองใหม่ให้ดูนะครับในคลิปนี้ว่ามันโหดขนาดไหนนะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านของเซตสกิลตัวละครกันเลยนะครับว่าผมใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับคนดูเปิดมาที่ตัวแรกเลยนะครับ จะเป็นตัวของ DB นะครับ ตัวนี้ก็จะเมื่อยิงขณะเคลื่อนที่จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 50% นะครับ แล้วก็จะเพิ่มความแม่นยำเพิ่มขึ้น 60% นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของนิกิตานะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความเร็วในการ reload ขึ้น 30% นะครับ คนดูถือว่าโหลดไวแล้วก็เร็วอะไรนี้ก็โหดนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของเคโรลีนะครับ ตัวนี้ก็ไม่พูดเยอะนะ เมื่อถือปืนลูกซองจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 16%และตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวของสกิลกดใช้นะครับ คนดูก็สามารถใช้สกิลอะไรก็ได้นะครับ ทัศยงทัศยะ โคนงโคโน่นะครับ แต่คลิปนี้นะครับผมจะมาใช้ซุนหงอคงนะ ครับคนดูโอเค
When you're in need, I'll
เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าเซตสกิลนี้มันจะโหดจะโกงขนาดไหนคนดู let's go และตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมโดดมาที่หาดทานตะวันนะครับ เฮ้ยหาดตะวันโอเค แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนด้วยนะครับ คนดูโอเคเฮ้ยแล้วโดดมาผมได้ปืน VSS นะถือว่าเป็นปืนที่ยอดฮิตเลยนะครับคนดูสำหรับ patch นี้นะไหนใครชอบเล่น VSS คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะครับคนดูสำหรับปืน VSS และเหมือนข้างหน้าจะมีคนยิงกันนะครับไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่า แล้วจังหวะนี้ได้เวลาเข้าไปหล่อย โอเคมาเกาะ2ก็พร้อมบวกได้นะครับ เหมือนจะเห็นคนยิงกันอยู่แถวนี้นะครับอุ้ยโอเคเหมือนหุ่นนะเหมือนเจอหุ่นนะครับคนดูเอ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนและจังหวะนี้เดี๋ยวรอมันเปิดมาจังหวะนี้โอ้โหมันเข้าลำธารว่ะคนดูยิงไม่ได้ว่ะ โอ้โหมันเข้าลำธารอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟาร์มของต่อเลยนะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืม ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มของเรื่อยๆเลยนะคือตอนนี้ผมต้องการแค่หมวกนะครับคนดูโอเคแล้วเหมือนข้างบนจะมีคนว่ะคนดู มา จังหวะนี้เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนั้นว่ะ โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมลอง scope ไปดูก่อนนะเหมือนผมเห็นจุดแล้วนะครับคนดูเหมือนจะอยู่ข้างหน้านะแล้วจังหวะนี้เองนั่งทำอะไรตรงนี้แหละครับเรียบร้อยดีแตกหนึ่งสวยพี่สวยซ้ำเลยแล้วกัน เดี๋ยวโดนล้านนะคนดูเฮ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะเป็นกระเป๋า3โอเคแล้วเก็บของมาเลยนะ เอ้ยแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าไอตัวนี้อุ้ยตัวนี้ไม่เล่น Woodpecker ว่ะคนดู เดี๋ยวพันยาก่อนนะไอตัวนี้มันเป็นงานว่ะเฮ้ยเองจะมาเปิดยิงหัวผมได้ยังไงพี่เองรู้เปล่าว่าพี่เป็นใครน้องและจังหวะนี้เหมือนศัตรูจะวิ่งเข้าไปชาร์จผมและผมก็ได้ทำการยิงไปแล้วผมก็ได้แปลงเป็นลิงเรียบร้อยแตกไปหนึ่งเฮ้ยแล้วเหมือนจะผมจะได้ยินเสียงเท้าและจังหวะนี้เอาเปิดหัวโอ้ยมันเจ็บจัดเลยนะคนดู โหคือเจ็บจัดว่ะไอตัวเมื่อกี้
Double kill.
เดี๋ยวเราพันยาก่อนนะคือตอนนี้ผมไม่มียาเลยอ่ะคุณดูโอ้โหเกาะก็จะพังนะไอตัวเมื่อกี้มันเกือบตุยแล้วนะคนดูเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวเอาฟาร์มศพนี้ก่อนโอเคเราได้วอลมาก็ตั้งไปก่อนเลยนะอุ้ยเราได้เก็บเสียงว่ะ โอเคเราไม่ใช้เก็บเสียงนะ เราได้เราได้ปืนลูกซองควงแล้วนะครับคนดูก็เล่นได้เหมือนกันนะปืนลูกซองควง ซองใหม่หรือว่าจะเป็นพวกแม็ก7แม็กอะไรอย่างงี้นะคนดูโอเค คือตอนนี้ผมได้ซองควงมานะครับโอเคได้ซองควงมาแล้วเมื่อครั้งหน้า เก็บเหรียญมาก่อนอันนึงโอเค ตอนนี้เหรียญก็มี600แล้วนะครับแล้วเมื่อกี้ใครเชิญมา กดตกลงไปก่อนละกันในน้อง ไป ฟาร์มชิวๆไปนะครับคนดูเราได้หมวก3ว่ะโอเค ฟาร์มแบบชิวจัดเลยนะ เอ้ยนี่ปืนอะไรเนี่ย Kingfisher เราไม่เล่นนะเดี๋ยวเราจะเล่นเป็น VSS ละกันนะครับคนดูเกมนี้เราจะเล่นเป็น VSS ปืนสุดฮิตสุดโกงใน patch นี้นะไหนใครชอบเล่น VSS คอมเมนต์กันบอกได้นะคนดูคือปืนมันโคตรโหดเฮ้ยแล้วเหมือนผมจะเจอลูกรักนี่ซองใหม่นะคือผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับสำหรับปืนลูกซองใหม่นะแต่ก็พอเล่นได้อยู่นะครับสำหรับใครที่เล่นปืนนี้โหดนะครับคนดูบอกได้คำเดียวว่าแม่งโคตรโกงโคตรโหดและเหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าว่ะ โอเคแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนนะแล้วจังหวะนี้เอาซองใหม่สับไป สับด้วยปืน VSS แล้วจังหวะนี้มันวิ่งหนีไปว่ะคนดูไปจังหวะนี้ก็ตามเลยไม่สนเฮ้ยเองจะไปไหนอ่ะเราไปฝั่งนี้ เหมือนไอ้นี่มันจะนั่งพันยาอยู่นะครับคนดูรู้สึกว่าจะเจ็บจัดเอาจังหวะนี้เอาโดนผมไปเม็ดหนึ่งนี่เจอสเต็ปซิกแซกนะ มาดิมาดิอ่ะแล้วโดดมาแบบนี้มาดิแปลงเป็นลิงมาดิมาดิเอาเจ็บเจ็บเจ็บมาดิ มาดิรู้ป่ะพี่ใช้ปืนอะไรพี่ใช้ปืนอะไรพี่ใช้ skill โหดนะน้องพี่ใช้ skill โหดนะมาดิมาดิเรียบร้อยพี่ใช้ skill โหดนะ นี่ไงโชว์สเต็ปสับปืนแบบดิจิตอลนี่ไงเรียบร้อยโอเค
Triple kill.
คือตอนนี้คนก็เหลือ25คนแล้วว่ะคนดูโอ้โหเพิ่งมอง map นะคือแบบคนยุบโคตรไวเลยอ่ะ มาไหนใครดูช่องผมตอนเช้านะคนดูใครกดไลค์ใครดูช่องผมตอนเช้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคนดูคลิปนี้ผมลง6โมงนะ6โมงเช้านะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ไปเรียนนะก็ ตั้งใจเรียนนะครับน้องๆไปจังหวะนี้แล้วเข้าวงกันเลยดีกว่านะครับคนดูแล้วเหมือนเบอร์2จะกดร้องไห้อะไรมาครับเนี่ยไปเดี๋ยวเราวิ่งไปชุบเพื่อนกันก่อนนะ เหมือนเพื่อนแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะเพื่อนอยากชุบอะไรอย่างนี้นะ มา คือตอนนี้ผมได้มา3 kill แล้วนะครับคนดูคือคนก็ยุบไวมากนะคือตอนนี้คือวงแรกเองอ่ะคือวงแรกแม่งโคตรยุบเอ้ยคนยุบโคตรไวเลยนะคนดู วงแรกแม่งชุบเอ้ยวงแรกคนเอ้ยลิ้นพันวงแรกคนยุบโคตรไว แม่ลิ้นพันหมดเลยอ่ะ มาเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำการโชว์สเต็ปการยิงลูกซองนะครับคนดู ก็สำหรับปืนลูกซองนี้นะครับผมลืมบอกไปว่าเซต skill นี้นะครับคนดูก็จะเป็นเซต skill สายลูกซองเลยนะ ก็ถือปืนลูกซองก็วิ่งไวขึ้นแล้วก็อะไรอีกอะ reload ไวขึ้นแล้วก็เพิ่มอัตราการยิงก็ไม่ใช่ดิเพิ่มความแม่นยำในการยิงขณะวิ่งหรือว่าขณะกระโดดอะไรประมาณนี้นะก็จะเป็น skill สายลูกซองล้วนๆเลยนะครับเหมาะสำหรับซองใหม่มากๆโอเคแล้วเหมือนจะมีเห็ดและจังหวะนี้ผมไม่มียานะครับคนดูขออนุญาตโซยเห็ดกันก่อนนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าวงกันต่อนะครับ คนเหลือ24นะตอนนี้คนเหลือ24นะครับคนดู โอเคแล้วคือตอนนี้ผมมีแค่เกาะ2ว่ะผมอยากได้นี่อ่ะคนดูอยากได้เกาะ3นะไม่ก็เกาะ4เวลาเราโดนโถมเราจะได้เล่นง่ายนะครับคนดูโอเคเหยียบเหรียญก่อนเลยนะ เอ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะและจังหวะนี้ผมก็ได้ทำการยิงไปโอ้ยมันเล่นปืนอะไรอ่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเชิงก่อนนะครับคนดู รู้สึกว่าน่าจะมี2ตัวหรือเปล่าเหมือนจะมีตัวโคบด้วยนะ มันจะมีตัวโคบด้วยนะคนดูมาดิอะไรจังหวะนี้โอ้ยโทรศัพท์ค้างโทรศัพท์ค้างโอ้โหเรียบร้อยอ่ะยิงคือแบบยิงแดงเถือกจนโทรศัพท์ค้างอะครับคนดูผมใช้ iPhone นะโหผมปรับภาพสูงสุดด้วยนะแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีคนโคบอยู่ข้างหลัง ผมก็ได้ทำการเปิดไปเฮ้ยเหมือนมันจะชุบว่ะคนดูเหมือนมันจะชุบกันว่ะแล้วจังหวะนี้ผมก็แปลงร่างเป็นซุนหงอคง หาเหลี่ยมจังหวะนี้เอาเจ็บจัดนะครับคนดูแล้วคือแบบจังหวะนี้คือเจ็บจัดผมต้องรีบเข้าไปชาร์จนะโอเคดาวหนึ่งว่ะโอเคสวยซ้ำเลยนะ เอาจังหวะนี้เอ็งวิ่งมาเอ็งวิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับซ้ำเลยคนดูโอ
Quadra kill.
เค เหมือนจะมีตัวนึงว่ะคนดูอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวเอาพันยาก่อนโอเค
Dominating.
ใจเย็นนะไอ้หนูใจเย็นนะไอ้หนู มา เหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้านะแล้วก็ปาระเบิดดักไปนะปาระเบิดละลายไอ้วอนะคนดูเฮ้ยไอ้นี่เหมือนมันจะเป็นงาน เหมือนมันจะเป็นงานแล้วเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ววิ่งเข้าไปชาร์จเอาอะไรอะไรอะไรเอาวิ่งจุกอ่ะจุกจุกจุกอ่ะเรียบร้อยหมดตี เฮ้อ easy boy เฮ้อเป็นไงล่ะครับคนดูสำหรับเซต skill นี้นะครับซองใหม่โคตรโหดโคตรผิวโหดผิวขนาดไหนก็ดูเอาเก็บ4อะครับน้องน้อนเฮ้ยไม่ใช่ดิเก็บ3เก็บ3ก็โหดได้นะโอเคตอนนี้คนเหลือ11คนแล้วนะครับคนดูคนโคตรเอ้ยคนอยู่โคตรไวเลยนะ ซื้อตอนนี้คือเราไม่มียาเลยนะคนดูเดี๋ยวเรา เอายากันก่อนนะคือตอนนี้คือยาไม่มีเลยนะคือกระสุน VS คือเยอะเกินโอเคเอาออกไปสักหน่อยนะแล้วก็เอาพวกเก็บยามาหน่อยนะครับคนดู ไป เดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วก็วิ่งเข้าวงกันเลยนะครับคนดูมา โอเคไปเดี๋ยวเราหาคนกันต่อนะ ไม่รู้ว่าเมืองนี้จะมีคนหรือเปล่านะครับคุณดู มาโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปชุบเพื่อนกันเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนกันก่อนนะครับคนดูไป let's go โอเค คือผมอยากชุบเอ้ยผมชุบได้คนเดียวเอ้ยผมอยากจะชุบเอ้ยซื้อเกาะ3แล้วชุบคนเดียวก่อนนะ เผื่อผมโดนยิงอ่ะคนดูเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าตรง AirDrop นะครับจะมีตัวของ เกาะ4หรือเปล่านะคนดูถ้าได้มีเกาะ4เอ้ยถ้ามีเกาะ4นะผมก็จะได้ทำการใช้เกาะ4นะมันจะได้แบบ late game แล้วไง late game ก็ต้องแบบมีเกาะที่มันค่อนข้างที่จะ ถึกสักนิดสักหน่อยนะอุ้ยแล้วผมเจอเกาะ4ว่ะคนดู โอเคเราได้เกาะ4มานะแล้วก็เป็นไอตัวเสริมเกาะด้วยสังเกตที่เกาะผมนะครับคนดูเกาะผมตอนนี้คือมีอยู่20นะ เป็นตัวของ SP เฮ้ยแล้วเหมือนเส้นมันจะแดงๆรู้สึกว่าน่าจะมีคนหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกาะเกือบพังเอ้ย ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเกาะเกือบพังเมื่อกี้ผมน่าจะโดนไคลอสเล่นนะครับคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันเปิด skill อะไรเนี่ยไอ้น้องใจเย็นนะน้องใจเย็น เดี๋ยวรอยิงหัวก่อนนะครับคนดูเดี๋ยวออกเล่นมุมก่อน มาเด้ไหนเอ็งอยู่ไหนเอ็งออกมาดิเอ็งออกมาดิอยู่นี่เหรอมาดิครับหัวแตกมันฟ้าหัวแตกหัวแตก เรียบร้อยพันยาก่อนนะครับคนดูเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหโดนหลอยแตกเลยอ่ะโอ้ เฮ้ย แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราได้ทำการชุบอยู่นะครับคนดูจังหวะนี้ก็คือความหวังของหมู่บ้านนะครับจะทำยังไงโอเคเดี๋ยวรอเพื่อนชุบก่อนนะ นี่ไงเพื่อนเราคือแบบโคตรตึงนะคือคนนี้น่าจะเป็นสายแคมป์นะครับคนดูดูดิดูจากคิวนะ <laughs> สายแคมป์ดูจากชื่อที่ผมสุ่มมานะครับโอเคมาเราเกิดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าศพเดิมแล้วนะเราจะไปฟาร์มของเรานะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าของเราหายไปหมดหรือเปล่านะครับเพื่อนเฝ้าไว้หน่อยนะเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราจะโดดไป เอา VS กับซองใหม่เรามานะครับโอ้ยแล้วเหมือนเพื่อนจะนัวกันว่ะ มาจังหวะนี้โอ้ยลืมไปว่าเพื่อนไม่ได้ชุบตู้นะเลยไม่มีปืนโอเค มาแล้วไล่ VS มานะครับคนดูเกาะ C เกาะ C เฮ้ยช่วยเพื่อนยิงก่อนนะมาดิ มาดิ จังหวะนี้ snap ก่อนนะคนดูและจังหวะนี้ทำยังไงแข่งขันเลยไปเรียบร้อยแบบนี้ก็เรียบร้อยโอเคเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเรายิงได้ว่ะคนดู ผมน่าจะ ไอ้นี่ว่ะเมื่อกี้ผมน่าจะลาดโอเคเราได้เกาะสี่มานะดูเกาะสี่ผมดิโอ้โหเกาะแม่งไม่มีแล้วว่ะคนดูเกาะจะพังแล้วนะเกาะจะแตกแล้วนะ เออชุบเพื่อนก่อนนะศพนี้น่าจะมีเกาะนะครับคนดูศพเนี้ยอุ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะ และจังหวะนี้จังหวะนี้ก็เรียบร้อยดีครับดาวเอาไม่ดาวเลยตุยเลยนี่หว่าคนดูโอเคเราได้กล่องเสริมเกราะมาโอเคซื้อกล่องเสริมเอ้ยเรา เสริมเกาะกันเลยดีกว่า ถึงกับลิ้นพันเลยอ่ะคนดู มา คือตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับคนดูคือตี้ผมแม่งเต็มไงและตี้ผมเต็มไงพร้อมบวกพร้อมปะทะ ไปเหลือตัวสุดท้ายจังหวะนี้ พร้อมบวกอะครับคนดูก็สำหรับใครที่ชอบเซต skill นี้ลองไปเล่นกันดูได้นะครับคนดูใครที่ชอบเอ้ยพี่ผมอยากเข้าไปชาร์จว่ะเฮ้ยผมอยากเข้าไปชาร์จว่ะพี่ผมเล่นเซต skill ไหนดีนี่เลยผมจะแนะนำก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับคนดูเป็นเซต skill สายซองซิ่งซองโหดซองพิ้วนะครับเอาไปเล่นกันได้นะครับคนดูไปเอ้ยแล้วเหมือนจะโดนยิง ผมรู้ตำแหน่งแล้วนะครับคนดูเหมือนจะมีคนอยู่หลังหินนะ โอเคแล้วจังหวะนี้ผมก็ได้ทำการวิ่งเข้าไปชาร์จ วิ่งเข้าไปชาร์จตั้ง ice wall ไปนะคือตอนนี้ ice wall ผมมี3ลูกแล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะยิงใครอ่ะยิงใครอ่ะและจังหวะนี้ซองใหม่ ซองใหม่มาดิมาดิโดนไป100เอ้ยมันไม่ตายอ่ะไม่ตายอ่ะไม่ตายเฮ้ยเพื่อนบัง ice wall โอ้โหเรียบร้อยคนดูโอ้โหเพื่อนบัง ice wall ผมว่า โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับได้ Booyah มานะครับโอเคก็จะประมาณนี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคนดูสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไป